ครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มาอัปเดต วิถีชีวิตคือเก่า พี่น้องมึงดู ว่าสิบ่ให้ออกมาไกล นั่งเผลอแป๊บเดียวแล่นจดข้ามป่าอ้อยปั๊บ <laughs> ไว้ไว้พี่น้อง บ่อิ่ม บางเว้นแดดฮ้อนหลายไร่เข้าก่อนบ่อิ่ม ก็เลย อ่า ออกมาใหม่แต่คันได้อิ่มดอกก็ไคอยู่ดอกบ่ไล่เข้าก็ง่าย ป่าอ้อยนี่คันคันแม่นมันมักบั้งกินอยู่ใน บ่พากันหนีบ่พากันแล่นไวนี่ มันหลายเดะพี่น้องหญ้าอยู่ในป่าอ้อย มันนั่นมันมีตัว สอดลอดออกไปก่อนหมู่ล่ะ มันนั่นแล่นนำกันโลดจักมันเป็นจั่งใด หญ้านี่รกกินนำป่าอ้อยนี่ บ่ได้เพิ่นบ่ได้ เอาฮอดหุ่นฮอดหญ้านะ คันมันกินเป็นมันนั่น บ่มักดีพี่น้อง <laughs> นั่นเบิ่งโลด มันกำลังกินอยู่คันหมู่ แล่นมันก็แล่นนำโลด แล่นจักสิแล่นอิหยังลางเทื่ออ้อมมาแล้ว อ้อมสองรอบมากินอยู่หม้องเก่านี่แหละ <laughs> มันมันมันเป็น สัตว์จั่งใด เป็นสัตว์ที่ ห่างหมู่บ่ได้ สังเกตเบิ่งดีดีเด้อพี่น้อง กินอยู่ถ้าถ้าหมู่บ่อยู่นี่บ่กินเลยเดะ มันดีอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง คันกินในสวนอ้อยนี่เนาะคันแม่นเราปลูกอ้อยนี่ เลี้ยงใส่กินไปขี้ไปนำนี่พี่น้อง ขี้ไปนำมันก็สิได้เป็นปุ๋ยเป็น นั่นไป คันแม่นผู้ใดเฮ็ดอ้อยนี่ อ้อม อ้อมรั้วดีดีแล้วก็ปล่อยสิบ่ดีบ่ฮึ <laughs> ได้ปุ๋ยได้นั่นใส่พร้อม ลางคนลางเจ้าเพิ่นคือว่ามัน ผ่านป่าอ้อยไม่ได้เพิ่นว่าเห็นอยู่ใน YouTube เนาะ ผ่านป่าอ้อยของมักมันเพิ่นว่า ของผมผมบ่กินพี่น้อง บ่ต้องเลยล่ะ มันแข็ง บาดปากบ่นี่ล่ะ อ้อยแข็ง แล่นไปสุดๆแล้วก็กลับขึ้นมาเด้บัดนี้ แต่ว่าคันบ่ไปป้องก็บ่มา กลับมาแล้วก็กลับไปกินอยู่กลางบัดนี้ <laughs> ไปจะคล้ายๆว่าสำรวจซะก่อน แต่ว่าคันเจ็บคันเป็นคันป่วย อย่าแยกไปอยู่ไกลหมู่เดี่ยวๆเด็ดขาด ลองมึงแล้ว สองโตแล้ว บ่รอด มื้อนั้น ก่อนสินั่นยกคอเบิ่งหมู่แล้วโลด อักโลดว่าซั่น <laughs> โอ้ย เป็นทรงนี้ว่าซั่นเนาะ แต่แม่หนึ่ง ป่วยลุกบ่ได้พุ่นละ ปล่อยไว้นำหมู่อยู่ในคอก คอยฉีดยารักษาเอา อยู่ไปอยู่มาได้เท่าซุมื้อนี้นี่ แข็งแรงได้ ออกลูกให้เดี๋ยวนี้ สองโตแล้ว ตัวนี้เดี๋ยวก็สิออกอีกแล้ว เพราะว่าลูกมันได้ห้าหกเดือนเดือนแล้ว ใกล้สิออกอีกแล้วนี่นมลงใหญ่นม เต้าใหญ่แล้วนี่เนาะ โอ้ มันเป็นลักษณะ ที่น่าศึกษาเบิ่งอยู่ดิ พี่น้อง โตสองโตแล้วพี่น้อง แต่ว่า อันที่รักษาบ่ได้เลยหันแม่น กินยางกินพลาสติกเด้อพี่น้อง ถ่ายเป็นเลือดออกมา เสร็จแม่หนึ่งผม แม่นกินยาอัน แม่นกินไอ้ พลาสติกนั่นล่ะ บ่รู้จักนำเขาเนาะ มักอีหยังอยากอีหยังก็กิน ทันใจก็คาบโลด ทันหยังก็คาบก็ยำโลดมันก็ เฮาก็บ่เห็นล่ะเนาะ คันเฮาบ่ ปาดบ่แลเฮาก็บ่รู้จัก ว่าเป็นหยังแต่เฮาบ่ได้เฮ็ด ถ่ายมันก็ฝัง <laughs> ฝังอย่างเดียว <laughs> ตึกสกัดก่อนพี่น้อง ไปไกล <laughs> ดึกสกัด โอ้ บ่ไหว แล่นนำบ่ทันพี่น้อง ดักหน้านำบ่ทันมันก็มาไกล คันดักนำบ่ทันมาไกล พี่น้อง สองตู้นี่ไปเลี้ยงควายบ่ อ้าว มันนี่ลันลัดทันแล้วก็ ไผล่ะพี่น้องบัดนี้ มันมัก นี่นี่นี่พี่น้อง อันนี้ก็มักเลยพี่น้องหญ้านี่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  หญ้านี่เขาเอิ้นว่าหญ้าอิหยัง หญ้าอันนี้ นี่ กะเพราป่าบ่ มักเด้พี่น้องนี่ กิน กัดกินในป่า นั่นนี่จ้ำนี่ จ้ำต้นจ้ำต้นลางต้นรกกินพุ้นเดะ โอ้ มะเขือคืน กำลังสุกพี่น้องเอ้ย เอาอัน ไปเฮ็ดแนวก่อนนะ เอาอันหมากสุกมันไป หว่าน น้อง ไปหว่าน นาเฮ็ดแนว ไปบ้านก่อน ไปนาเฮาก่อนนะ พอได้เก็บกิน แซ่บเด้ ทรงสิกรอบอยู่พี่น้อง ก็ขึ้นกรอบ เนื้อมันทรงกรอบทรง พลอยแตกง่ายอยู่ <laughs> เพิ่นสิว่าผู้เฒ่าเป็นผู้เฒ่าเดะเนาะพี่น้องเนาะ เห็นหยังก็อยากได้ไปปลูกเนาะ ก็บ่เฒ่าปานใดเดะล่ะพี่น้อง บ่ทันได้เฒ่าดอก ห้าสิบ สี่ห้าสิบห้าหนึ่ง <laughs> อู้ไวอยู่เดะพี่น้องแป๊บเดียวห่ามัน เลิกม่วนแล้วโลดโอ้ยรู้สึกว่าอายุหลายแล้วห่ามัน ว่างหั้นละม่วนหลายโอ้ยไปจั่งใดก็ม่วน เฮ็ดหยังก็ม่วน ม่วนไปม่วนมา ถ้าบ่ได้มาเลี้ยงสัตว์ก็เลยสิบ่รู้จัก อันธรรมชาติ บ่รู้จักบาปบุญ บัดได้มาอยู่กับธรรมชาติอยู่ผู้เดียวก็เลยรู้จักบาปบุญคุณโทษ เอาพี่น้องแค่นี้สาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้สาก่อน